สวัสดีครับอยู่กับหนึ่งนาทีตีกลองได้นะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดคุยเรื่องหนึ่งนะครับผมผมไปเจอคอมเมนต์คอมเมนต์ไม่ใช่คอมเมนต์หนึ่งด้วยเป็นหลายๆคอมเมนต์อยู่ในหลายๆคลิปนะครับผม โอ้โหสุดยอดมากครับเก่งมากครับแต่ชาตินี้ผมคงเล่นไม่ได้หรอกแต่ชาตินี้ผมคงทำไม่ได้หรอก จะเจอคำพูดพวกนี้บ่อยๆมากใน การเล่นดนตรีหรือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับทักษะนะครับผมเพราะฉะนั้นขึ้นชื่อว่าทักษะนะครับผมเราต้องฝึกฝนครับเพราะฉะนั้นวิธีการที่จะแก้ปัญหาถ้าเพื่อนๆอยากจะทำได้อยากจะเล่นให้ได้อันดับแรกคือตั้งเป้าก่อนว่าฉันจะต้องทำให้ได้ และสิ่งที่สองคือต้องฝึกฝนครับ ทักษะอะไรก็ตามแต่ครับต้องฝึกฝนวันนี้ไปอธิษฐานขอพรขอให้รวยขอให้รวยแต่ ไม่ทำงานหาอะไรเลยมันไม่มีทางรวยครับถูกไหมครับอ่าเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกฝนครับ ข้อที่สามครับ พอเราตั้งเป้าพอเราฝึกฝนเราต้องฝึกจากช้าๆครับ ฝึกจากช้าๆครับไม่ต้องรีบครับ single stroke ฝึกจากช้าๆครับดูมือสังเกตมือนะครับผมสังเกตการเหวี่ยงมืออะไรต่างๆไปเรื่อยๆ นะครับจนมันคล่องแล้วค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นไม่ใช่ ฝึกได้นาทีหนึ่งเพิ่มความเร็วขึ้นฝึกได้นาทีหนึ่งเพิ่มความเร็วขึ้นเลยนะครับฝึกแบบอย่างเงี้ยสมมติวันนี้เอาแค่ความเร็วเนี้ย เอาแค่ความเร็วนี้เลยวันพรุ่งนี้ค่อยเพิ่มอีกห้า วันต่อมาค่อยเพิ่มอีกห้าอย่างผมเคยสอนเด็กๆนะครับผมผมจะให้เด็กๆเนี่ยเล่นอันเดิมนี่แหละนะครับเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์บางทีบางคนเนี่ยเป็นเดือนเลย พอเขาเล่นคล่องจนรู้สึกสบายกับกับความเร็วเท่านี้แล้วผมจะค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นในทุกๆสัปดาห์ เพิ่มทีละนิดแบบไม่ให้เขารู้ตัวนะฮะเพิ่มทีละนิดทีละนิดแล้วเขาจะเล่นได้เองแบบ ที่เขาก็ไม่รู้ตัวเพราะว่า เขาเรียกว่าร่างกายเริ่มจำครับลองไปปรับ mindset ตัวเองดูแล้วก็ลอง ไปเริ่มต้นใหม่ดูนะครับผมไม่ว่าจะทักษะอะไรก็ตามเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีจากหนึ่งนาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ